ที่จะแบบเถิกเว้าเข้าไปเยอะมาก แต่ว่ามีตัวช่วยดีๆ นั่นเองนี่นะคะ เซรั่มปลูกผมตัวนี้นะคะ ลูกค้าเพียงแค่หยอดทาเช้าเย็นทุกวันเนี่ย มันจะทำให้ลูกผมของคุณลูกค้าเนี่ยงอกขึ้นมาใหม่นะคะ1ขวดเนี่ยรู้สึกได้ถึงการเปลี่ยนแปลงเลย ถ้าใครแบบโอ้โหใช้มาหลายยี่ห้อเหลือเกินนะคะ แต่ผมก็ไม่งอกขึ้นสักทีนะคะ ลองเปิดใจใช้ตัวนี้ได้เลยนะจ๊ะ คือพูดจากใจเลยว่าตัวเองใช้จริงนะคะ แล้วก็กล้ายืนยันและรีวิวเลยนะคะ ลูกค้าอ่ะให้ดูใกล้ๆเลยนะคะ นี่ก็จะเป็นลูกผมเส้นผมที่เกิดขึ้นใหม่ ลูกค้าถ้าน้ำมันไปย้อยหรือไปโดนตรงบริเวณส่วนไหนอ่ะมันก็จะงอกขึ้นบริเวณส่วนนั้น เพราะฉะนั้นเวลาลูกค้าใส่ตัวเซรั่มเนี่ยก็ให้ใส่อย่างระมัดระวังนะคะ ตัวเซรั่มกระตุ้นให้ผมขนเกิดขึ้นใหม่นะคะ ยิ่งใครที่แบบคิ้วบาง ไม่มีคิ้ว อยากจะปลูกคิ้วก็เอาน้ำเซรั่มเนี่ยไปแต้มไปทาได้เลยนะคะ มันก็จะทำให้ขนคิ้วลูกค้าเนี่ยเกิดขึ้นใหม่นั่นเองเนาะอ่ะใครที่แบบหัวเถิกนะคะก็ดูแม่ค้าได้เลยนะคะ เป็นคนที่หัวเถิกนะคะ หัวเถิกเยอะมาก แต่ถ้าไม่ได้เซรั่มนี่คือหัวล้านไปแล้วอะค่ะลูกค้า ต้องขอขอบคุณขจรมากๆเลยนะคะ ใครที่ต้องการลองทดลองใช้สั่งไปใช้ก่อนได้ค่ะ 1 ขวด 350 บาท เก็บปลายทางฟรีนะคะ ไม่บวกเพิ่ม ยังไงก็ลองเปิดใจได้นะคะ